เวลานี้ให้คมเถอะเราก็นอนแยกกันอ่ะเดี๋ยว
ตื่นตัวไว้
ถ้าเวลามันไม่ใช่จริงๆอ่ะเราก็จะมาเจอกันอีกรอบนึง เบื่อ
ได้ปืนแล้ว
ไอ้ ดาว อีตายอีตาย อีดาวดาวดาว ดาว
Team Wipeout. ขอบคุณนะ
เอาเอาเอา เออโอเค ฮะ โห ไม่รู้อีเลือกทางเดินตัวเองไงดีเลย มีร้อยเป้าไม่น้องคืออะไรตอนนี้ ถ้าเป็น อะไรก็จะห้าเพื่อนสักคนเพื่อนสนิทแต่ว่าก็ไม่ได้แบบไว้ใจ100%หรอกนะแต่ก็ จะไหวผมยาว มันแต่งตัวคืนได้ไหมวะ แต่งได้ถ้าออกไปข้างนอกแต่ถ้าไปเรียนก็แต่งชุดมหาลัยปกติแล้วก็ มอสาว ตายมอสาวฉันแรงไม่ผิด แต่ใจนึงก็ใจเดียวก็คือมีฟิวค่ะมีฟิวคนเดียว มีฟิวมัน
ไปที่คลังแสง
นั่นอยู่ โหด เรียด มัน
Hitless mission accepted.
เครียดอะ เอาดีๆนะมันมีการว่างในตัวนี้เยอะ ถ้าชิวเหมือนผีคงไม่ได้เว้ยมึงโก้ดาลบมานี่ โอ้ยผีแบบผีคือยังไงอะ มันเกี่ยวกับพ่อแม่ด้วยแหละเราเลือกทางเดินไม่ได้เขาก็เป็นคนแบบดูแลเรามาตลอดอะเขาก็คาดหวังในตัว น้องเชื่อ แต่ก็ แต่ก็ว่า ไม่งั้นไม่ถ้าท่าน เอาดีๆนะ ทีนี้ไม่เชื่อเต็มร้อยก็พอโดนกดดันไง มันทำให้เรารู้ว่าที่เขาเร่งมามันก็รู้เลยว่าเราทำไม่ได้
ปลดล็อกคลังแสงแล้ว
เอาดีๆนะ อืม จ้ะ มองคือ มีเอาจริงๆนะมันเป็นอะไรไม่รู้อะคือน้อง ไม่ค่อยฟังแม่ เวลาแม่แม่อะ คือมันนั่งโง่ แล้วน้องก็ไม่เคยฟัง แล้วมันก็เป็นไปตามที่แม่พูดจริงๆนะ นั่นแหละแม่เป็นพ่อแม่เป็นแม่หม้อ ไม่คือแม่หนูเป็นไอ้นั่นกัน ก็แก ไม่ใช่ เกี่ยวปุ่น แกจะ
Double kill.
ไม่ใช่ร้านส่งแต่ว่าเป็น มโนรา ของเยอะแหละ มาไงวะ น่ากลัวว่ะพี่ ก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์แถวก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านน้องก็เยอะแหละคือน้องมีเรื่องยี่เล่าให้ฟังกัน ไม่ใช่ เนี่ยเอาไปส่งยายนะ คือตอนที่ว่า ปกติรถจอดอยู่หน้าบ้านหน้าบ้านที่ว่านี่ก็คือมันจะ ปกติ ค่อยได้ ได้ ลองจะ อะไรเลยวะ โอ้ยตายไปไม่ต้องห่วง นะ ไว้เลย กูยิงว่ามันไง กูยิงมันตายเลยผู้ชายไม่แน่ เมื่อเช้าน้อง น้องตื่นเช้ามามันไม่รู้ว่ามันเป็นอาการสะลึมสะลือของน้องไหมนะแต่แบบ พอไหมมันจะมีตรงที่หนัง ที่หนังที่หนังมันจะเป็นที่หนังไม้อะนะที่เมสที่เคยก็ซื้อมาคนที่ก็ซื้อมา เออ น้องเห็นเป็นเงาดำๆนอนอยู่ดิ คนทั้งคืน ประมาณจะประมาณโอ้15%ปีน้องไม่ เพราะว่าน้องจำทานอนได้ ทานอน ไม่เห็นเพราะว่าตัวดำหมดเลย แต่มี ตัวดำ ว่าจะเป็นผู้ชายตานอนไม่เหมือนผู้หญิงเลยเพราะว่ายกข้ากลางนึงชแบบยกข้ายังไง เออ ยกขาไม่จะยกข้าแบบชูขึ้นนะแบบตั้งให้มันแบบเข้าขึ้นอ่ะ เออเออแล้วก็อีกข้างหนึงก็ยืดข้า ไปยืด เร็ว นี่ยาใหญ่ไป เร็วเดี๋ยวชี้ ทำไมล่ะ โอ้ เอาคือก็แบบ มือข้างในวะมือข้างข้างขวาสวะคือเอามาปิดนอนแบบกุมหน้าผากตัวเองอะยังไงวะ แป๊บเดียวอะคือพอน้องน้องมีสติน้องก็หันไปได้อีกรอบมันไม่สายแล้ว นี่น้องมั่นใจ เดี๋ยวนี้น้องไม่อ่านไปบอกแม่ อุ้ยเฮียบี แม่นสองห่วงซะด้วย ขึ้นไดมอนด์ ซ่องแล้วเหรอ ตอนนี้น้องยังไม่แน่ใจแล้วแต่ ห้ามเบอร์อะไรกันไม่กลัว แป๊บนึง แป๊บ ชวนน้องมาแป๊บนึง บอกให้ได้ดิ น้องไม่อยากเป็นนึกถึงมาค่ะ อยาก อืม ไม่ได้อะพี่ตัดเอาพี่หมีไปแล้วคิดแล้วด้วย ฮะ พี่ตั้งของน้องว่าเบอร์นะ อืม อืม อะไรนะ ไม่ ก็บอกรู้ใจเย็นแล้วนะ พี่ตอนนั้นมันเอานะ ไม่ได้มืด ไม่หรอก ด้วยน้องไม่